ดาวเด่นวันนี้ของเราชอบอาบน้ำทั้งคู่เลย สาวๆแต่ละคนมี beauty routine เป็นของตัวเอง วันนี้ลาลิลูจะโชว์ให้คุณเห็นห้องน้ำของบ้านคนจนและคนรวยเอง ทำความสะอาดภาชนะจากฉลากเก่าทั้งหมด ตัดด้านข้างออก ฟองน้ำยางทำให้ทาสีได้ง่ายขึ้น อ่างอาบน้ำดูสวยที่สุดในสีทอง ขาโค้งๆจะช่วยรับอ่างอาบน้ำให้ตั้งขึ้นและทำให้มันดูสง่ายิ่งกว่าเดิม ทาน้ำยาทาเล็บหนึ่งชั้นและโปรยกากเพชรลงด้านข้าง สมบัติของพวกเราอยู่ไหน มีหินมีค่าพอสำหรับตกแต่งแล้ว เราแค่ต้องติดมันเข้ากับก๊อกและหัวก๊อก เมแกนมีห้องน้ำที่สวยมากๆ เธอมีชั้นวางของที่เต็มไปด้วยสกินแคร์แพงๆ โต๊ะเครื่องแป้งแสนสบายที่มีไฟประดับ มีแม้แต่ห้องน้ำสีทองคำ เมแกนตัดสินใจอาบน้ำ และสาวใช้ก็เริ่มเตรียมทุกอย่างให้พร้อม เธอเปิดน้ำ และเติมน้ำมันและโฟม ลงไปในอ่างในแบบที่เมแกนชอบเลย เมแกนดีใจมากกับผลที่ออกมา เธอเข้าไปในอ่าง เล่นกับโฟม ผ่อนคลายและหลับไป เธอฝันว่าเธออยู่ในห้องประหลาดๆที่ตกแต่งอย่างถูกๆ แถมยังอาบน้ำโคลนอยู่อีกด้วย ฉันอยู่ไหนกัน น้ำหอมกับน้ำมันของฉันล่ะ ตัวเลอะโคลนไปหมดแล้ว โอ้แค่ฝันร้ายอย่างนั้นเหรอ ผลอยหลับไปในอ่างไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย ทำอ่างอาบน้ำแบบง่ายๆ ระบายภาชนะด้วยสีอะคริลิก เพิ่มรอยหยาบและสนิมด้านนอก ก๊อกน้ำลวดและก๊อกน้ำใช้งานได้ด้วย แต่มันอยู่นี่มานานแล้ว เลยมีสนิมขึ้น ขาโลหะทำจากปลอกนิ้วรองรับอ่างน้ำเอาไว้ อ่างอาบน้ำทั้งเก่าและสนิมขึ้น แต่ยังพอให้อาบน้ำได้ โรสผู้ยากจนไม่ค่อยมีเงิน แต่เธอได้ยินมาว่าคนรวยๆใช้โคลนอาบน้ำกัน ฉันก็อยากดูแลผิวของฉันเหมือนกัน ดังนั้นเธอจึงเติมอ่างด้วยดินและผสมมันกับน้ำ
Wow.
ฉันจะลองเข้าไปดู นุ่มจังเลย ก็ไม่แย่นักนี่ แต่ฉันต้องอาบน้ำอีกรอบหลังจากนี้แล้วล่ะ <laughs> ขารองอ่างอาบน้ำเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากเลย มันยากที่จะหาวัสดุที่เหมาะสม แต่เราพบไม้เสียบที่สมบูรณ์แบบแล้ว ทำฐานจากไม้ไอศกรีม ระบายมันด้วยสีอะคริลิกสีมุก และตกแต่งด้วยคริสตัล เมแกนเป็นนักธุรกิจสาวชื่อดัง แม้แต่ตอนเข้าห้องน้ำฉันก็ยังไม่ได้พักเลย ต้องทำงานให้เสร็จแล้ว ลูซี่ค็อกเทล ต้องขอบคุณฐานนี้ทำให้ฉันทำงานได้ทุกที่ แต่ได้เวลาพักแล้วล่ะ ข่าวแฟชั่นเหรอ ฉันต้องรีบเช็คดูแล้ว รถมีถาดสำหรับอ่างอาบน้ำเหมือนกัน แต่เป็นแค่เศษเปลือกต้นไม้ แต่ดีไซน์นี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แถมยังมินิมอลด้วยนะ เธอรวมงานอดิเรกและการผ่อนคลายในอ่างน้ำไว้ด้วยกัน โรสทั้งอาบโคลนไปด้วยและอ่านหนังสือเล่มโปรดของเธอไปด้วยได้ ถ้าไม่ใช่เพราะฐานแล้วก็ ฉันคงไม่มีทางรู้ว่ามาเซโลกลับไปคืนดีกับอิซาเบลในตอนที่3แน่เลย
Wow.
ตกใจจริงๆ หนังสือสนุกจนวางไม่ลงเลย มัดผ้าโปร่งบางสีทองแบบนี้ เราก็จะได้รังบวบสวยๆแล้ว แขวนไว้กับสายแบบคล้อง และตกแต่งด้วยขอบกากเพชร รังบวบราคาแพงนี้สร้างโฟมได้มากมาย เป็นการขัดผิวเก่าออก ทำให้ผิวเนียนนุ่ม เมแกนสุดปลื้มเลย ตัด3ก้อนสี่เหลี่ยมออกจากฟองน้ำในครัว มัดด้วยสายขนาดใหญ่ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว โรสซื้อฟองน้ำจำนวนมาก แบบนี้ถูกกว่ามาก ฟองน้ำ3อันจะอยู่ได้นาน และพวกมันก็ทำหน้าที่ได้ดีจริงๆระบายฝาขวดแชมพูด้วยสีทอง เพิ่มคริสตัลขนาดเล็ก และผสมกับเจลอาบน้ำไข่มุก สวยมากๆเลย ตัดฝาที่มีฉลากและรัดมันด้วยสายลวดสีทอง มันคือการขัดผิวด้วยเพชร ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสุดหรูสำหรับลูกค้า VIP ของเรา ไม่มีอะไรทำความสะอาดผิวของฉันได้ดีไปกว่าฝุ่นเพชรอีกแล้ว ฉันแค่ต้องระวังไม่ให้มันขูดกับผิวของฉัน แต่เพื่อความงามมันก็คุ้มค่านะ <laughs> เติมขวดแก้วขนาดเล็กด้วยดิน พวกหินจะทำให้เกิดการขัดถู ปิดผนึกด้วยไม้ก๊อกและวางไว้บนชั้นวางในห้องน้ำของโรส ฉันติดตามเทรนด์ความงามด้วย การขัดผิวเป็นส่วนสำคัญของการดูแลผิว โดยเฉพาะเมื่อเป็นเรื่องของเท้า หินไม่ได้เล็กขนาดนั้น แต่ผิวของฉันก็ยังดูดีอยู่ดี ทำมาร์กหน้าโดยใช้ทิชชู่เปียกที่แห้งแล้ว เว้นช่องสำหรับตา จมูก และปาก ปิดฐานด้วยทองคำเปลวบางๆ และระบายทับด้วยน้ำยาทาเล็บสีใส เราจะไม่ต้องเก็บมาร์กนี้ไว้ในถุงที่ใช้แล้วทิ้ง สินค้าแบรนด์หรูนี้ล้วนมีคุณภาพสูงทั้งนั้น ฉันไม่ชอบผิวตัวเองเลย ลูซี่เอามาร์กมาให้หน่อยสิ ฉันขอเสนออันที่ราคาแพงที่สุดให้นะ มันมีทองคำ24 กะรัตล่ะ ไม่ต้องห่วง ทองคำได้ผลดีกว่ามาร์กน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลมาก เธอแค่ต้องรอหน่อยจนกว่าทองคำจะเริ่มทำงานบนผิว มีความสุขจัง ผิวของฉันเนียนมาก แต่คราวหน้านอนแทนดีกว่า ผิวจะได้สวยๆ ตัดข้าวโอ๊ตเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และเทมันลงในภาชนะบรรจุขนาดเล็ก มันดูเก่ามากเลย เอามาขายลดราคากันเถอะ รถมาที่ร้านขายของชำเพื่อซื้อข้าวโอ๊ต โอ้ทุกอย่างดูแพงมาก ฉันมีเงินไม่พอแม้แต่ซองเดียว โอ้วันนี้วันโชคดีของฉันล่ะ มันลดราคา ดูเหมือนเจ้าหนูก็อยากได้ข้าวโอ๊ตเหมือนกัน ขอบคุณที่ซื้อจากเรานะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี รถไปยังสถานที่โปรดของเธอในสวนสาธารณะ ไม่มีอะไรมารบกวนฉันที่นี่แน่ โอเค กลับไปที่สูตรอาหารกันเถอะ เติมน้ำให้ข้าวโอ๊ต แล้วทาลงบนผิว มันผ่อนคลายมาก หลังจากมาร์กแบบนี้แล้ว ผิวของฉันก็จะเปล่งประกาย เติมน้ำมันใส่ผมในขวด ผสมกับกลิตเตอร์ และปิดผนึกด้วยไม้ก๊อก นี่เป็นเพียงหนึ่งในผลิตภัณฑ์ดูแลผิวมากมายของเมแกน ดูฉลากพวกนั้นสิ ดิออร์ ปราด้า ชาแนล เมแกนเลือกใช้เครื่องสำอางชั้นสูงเท่านั้น ผมสีเข้มต้องการความเงางามเป็นพิเศษ เชื่อคำพูดฉันได้เลย ด้วยน้ำมันดีออที่มีคุณค่าทางโภชนาการพิเศษนี้ ผมของฉันจะนุ่มสลวย และเปล่งประกายราวกับเส้นไหม ใช้เพียงแค่ไม่กี่หยดเท่านั้น โอ้วผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่า โรสมีขั้นตอนการดูแลผมที่ง่ายกว่า ตัดสบู่เด็กชิ้นเล็กๆออก คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับแชมพูบาร์ไหม นั่นคือสิ่งที่โรสชอบเลยล่ะ โรสทำฟองอย่างระมัดระวัง และทาแชมพูลงบนรากผม แม้ว่าโรสจะดูแลผมของเธอเพียงเล็กน้อย แต่มันก็ดูสมบูรณ์แบบ โรสเป็นเลิศในการดูแลเส้นผมแบบ DIY เลยล่ะ มันน่าตื่นเต้นมากที่ได้ดู beauty routine ที่แตกต่างกันของสาวๆ ทั้งสองสาวมีวิธีดูแลตัวเองเป็นของตัวเอง แต่ก็ดูสวยทั้งคู่ มากดไลค์กันเถอะ และถ้าหากคุณติดตามลาลิลู คุณจะไม่พลาดไอเดียตุ๊กตาใหม่ๆจากเรา